สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม สวัสดีทุกๆท่านกันแล้วกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมแอดมาแล้วครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้นะครับพาพี่น้องมากินนะครับผม อยู่ทางหน้าของแอดนี่นะครับผมกสิเป็นนะครับผม ผ้าขี้ริ้วนะครับผมผ้าขี้ริ้วขาวๆนะครับผม แม่นบ่หรือว่าสไบนางแม่นบ่ครับนี่ เอิ้นแบบนี้แม่นบ่ครับนี่นะครับผม นี่ขาวๆนะครับผม เอาหลายเติบนะครับผมประมาณจานหนึ่งนะครับผม นี่นะครับผมแล้วก็น้ำจิ้มของเรานะครับผมนี่เห็นบ่ครับผม น้ำจิ้มเนื้อย่างนั่นน่ะนะครับผมแต่ว่าเราใส่ผักหอมพริกไทยอ่าพริกป่นลงไปนะครับผม นี่นะครับผมแล้วก็สิมีผักอันนี้จานหนึ่งครับผม ผักหอมป้อมหอมป้อมนะครับผมอ่าจานหนึ่งครับ พี่น้องครับอันนี้นะครับผมกินกับแจ่วเพี้ยนี่ก็แซ่บเด้อครับเนี่ยกินกับแจ่วเพี้ยก็แซ่บนะครับผม แต่ว่าบ่มีเพี้ยครับพี่น้องครับ เอาเรามากินกับน้ำจิ้มเนื้อย่างนี่แหละนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมแล้วก็มีน้ำโค้กนะครับผมหนึ่งแก้วนะครับผมลองคอลื่นๆนะครับผม เอามาแซ่บกันเลยนะครับผมพี่น้องครับเอาบ่ต้องเว้าหลายนะครับผมเอานี่นะครับผมเอาเห็นบ่พี่น้องครับเอาเอาไว้นั่นล่ะนะครับผม นี่เรามากินกันเลยใช้มือดีกว่าครับผม ที่จริงก็มีช้อนมานำอยู่ดอกอ่าช้อนส้อมนะครับผม เอาใช้มือฉีกเอาแบบนี้ดีกว่านะครับนี่ต้มมาใหม่ๆนะครับผมอืมอ่ะน้ำจิ้มนะจิ้มจิ้มนะครับอืมอืมเอาน้ำจิ้มไปใกล้กรอบกรุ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 บนะนะตอนแรกว่าสิเอามีดหั่นน่ะนะมันสิตอนน้อยโพดสิกินแบบนี้มันสิได้ฟีลกว่าเดะเนาะนี่นะครับเนี่ยอ้าวเราฉีกแบบนี้มาแล้วบัดนี้เราก็จิ้มลงไปแล้วน้ำจิ้มเผ็ดทั้งพริกไทยทั้งพริกป่นเอาจิ้มหลายมันเผ็ดครับอืมน้ำจิ้มนี่เปรี้ยวๆหวานๆน้ำจิ้มเนื้อย่างบ้านเราล่ะ อืมแซ่บขนาดเนี้ย ก้อยก็แซ่บ จิ้มแจ่วเพี้ยขมๆก็แซ่บครับ แต่ว่าอั่น ก้อยอันนั้น มันก็สิจืดแหน่จั่งซี้นะครับ อ้อจานหนึ่ง เนี่ย ฉีกมาเป็นแผ่นแบบนี้เลย มันต้องกินกับผักหลายๆเนาะ อันนี้มีผักอย่างเดียวครับ อืม ครับ กรอบไปเด้ออืม ไผยังบ่เคยกินลองเบิ่งนะครับผมลองลองเบิ่งนะครับผม อืม ม่วนใส่อันใหญ่ๆโลด อืม เด้ น้ำจิ้มเหนียวๆโอ้ใส่กับแจ่วเพี้ยก็สิคักอยู่ ข้างๆนี่ก็เป็นเอ่อสวนผักเด้อครับ แต่ว่า บ่ได้เปิดประตูไปเก็บอะนะมันหนาว อากาศมันหนาว มา อู้ใหญ่ๆ เนี่ย ใหญ่ๆเลย กรุบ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  โอ้ เนี่ยกรุบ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  กรุบกรุบเนี่ยนะครับ กรุบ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  เข้าท่าอีหลี ตามด้วยผัก นะโอ้ติดขอบถ้วยอีก เอานี่นะครับผม น้ำเยิ้มเยิ้มเลย นะพี่น้องน้ำเยิ้มเยิ้มเลยนะ แซ่บขนาดเลย ใส่แก้วเพียมขมเด้เนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าครับมื้อหน้า เราสิใส่กับแจ่วเพียมขมในมื้อหน้า เนี่ย ขาว ใส่ลาบส้ม ใส่ลาบเนื้อส้มไหม ก้อยส้ม เขาท้ากันได้เนี่ย เออ นะพี่น้องเอา เยี่ยมเยี่ยม ผู้ใดยังบ่เคยกินลองนะครับ มันสิกรอบๆกรุบๆนะครับผม น้ำจิ้มก็รสชาติน้ำจิ้มเนื้อย่างนั่นล่ะ จิ้มซีฟู้ดก็ได้ น้ำจิ้มขมๆก็ได้ อยู่บ้านคนเดียวครับมื้อนี้ หยุดงานนะ หยุดงาน ก็เลย จัดสไบนาง ลวกจิ้มก่อนนะ คิดอยากครับ เนาะ เส้นยาวๆขาวๆเลย พี่น้อง ทั้งพริกไทยทั้งพริกผง อืม ตอนเนี่ย เออ คักหลาย มันต้องน้ำจิ้มเพี้ยขม เข้ากันคักกว่านี้ เอ้า เบิ่งใกล้ๆ พู้นน่ะ เออ พู้นน่ะพี่น้อง อืม ตอนหนึ่ง เป็นพวงเลย พูดนะ เออใหญ่หลายพูดนะครับ เอาตอนนี้ จัดแบบนี้โลด เอา นะน้ำจิ้มเยิ้มๆนะครับ ต้องเร่งก่อนมันสิเหี่ยปาก มา เอา นี่ ต้องเร่งก่อนครับผมมันสิบ่หวิดปากนะ อืม กรุบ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  อ่ะเหลืออยู่หน่อยนึงครับผม อืม กินบ่หมดดอก หลายโพด เอาไว้จิ้มแจ่วเพี้ยเดี๋ยวไปซื้อแจ่วเพี้ยมา ซื้อเพี้ยมาเฮ็ดแจ่ว ใส่กับเนื้อ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็นะครับผมประมาณ สิบห้า สิบหก นาทีแล้วนะครับผมก็ยาวยาวเติบแน่แล้วนะครับผม เอากินโคก่อน ครับผมก็นะครับอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเหลืออยู่หน่อยนึงนะครับผมสไบนางนะครับผมลวกจุนะครับผมกับแจ่วนะครับผมน้ำจิ้มเนื้อย่างซีฟู้ดนะครับผมแล้วก็มีผักนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผมขอบคุณหลายๆสุผู้สุคนนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผม สำหรับนะครับผมที่เด็ดของเฮานะครับผมก็ที่เก่าเหมือนเดิมนะครับผม นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในการรับชมนะครับผมจังใดนะครับผมรับชมคลิปนี้นะครับผมจบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมกดติดตามทางช่องให้แอดไว้นำแน่เด้อครับผมอ่าเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม คลิปหน้าแอดสิมาพ้อพี่น้องใหม่นะครับผมสิมีหยังมาสู่พี่น้องกินมาสู่พี่น้องแซ่บๆอีกนะครับผมพี่น้องก็อย่าพลาดการรับชมนะครับกดติดตามแล้วกดรูปกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมก็สิบ่ได้พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจากแอดแล้วนะครับผมก็ลงให้ทุกๆมื้อนั่นแหละนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมโชคดีสุผู้สุคนอยู่ดีมีแฮงแก้มแดงอองตองสุผู้สุคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ